ทางเราโทรมาเพื่อแนะนำรายได้เสริมให้กับคุณพี่นะคะ ทางเราอยากให้คุณพี่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกดไลค์กดหัวใจเพื่อเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ให้กับทางร้านค้าในแอป
เอา กำลังกำลังต้องการไอ้
TikTok ของเรา
กำลังต้องการรายได้เสริมนี่พอดีเลย แล้วแล้วสมัครยังไงอ่ะ
เดี๋ยวคุณพี่ฟังก่อนนะคะ ทางเราต้องการให้กับคุณพี่ให้คุณพี่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกดไลค์กดใจเพื่อเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ให้กับทางร้านค้าใน TikTok ของเรา โดยทางเราจะมีค่าตอบแทนให้กับคุณพี่คลิปละยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทต่อหนึ่งคลิปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยรายได้ต่อวันอยู่ที่สามร้อยบาทถึงหนึ่งพันบาทนะคะ
ค่ะ
รายได้เหล่านี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณพี่เลยนะคะและที่สำคัญงานของเราไม่มีค่าสมัครหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจไหมคะ
อืม สนใจสนใจ
หากคุณพี่สนใจทางเราจะส่งขั้นตอนการทำงานให้กับคุณพี่ผ่านทางไลน์นะคะ
ค่ะค่ะ แล้วต้องเสียค่าสมัครไหม
เอาไม่ทราบว่าคุณพี่เพิ่มเพื่อนผ่านไอดีไลน์เป็นไหมคะ
ต้อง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 เสียค่าสมัครไหมรับอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องอ่าใช่ค่ะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
จะทำงานได้ไหมอะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณพี่เข้าแอปไลน์นะคะ เดี๋ยวทางเราจะแจ้ง ไอ ดี ไลน์ของฝ่ายบริการเราให้ค่ะ
ค่ะ TikTok นี่มาจากประเทศจีนหรือมาจากประเทศไหนคะเนี่ย
อะไรนะคะ
TikTok นี่มาจากมามาจากประเทศจีนหรือมาจากประเทศไหน
อ๋อประเทศไทยค่ะ
เป็นเป็นของประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่มีบัญชีไทยไหมคะ
อะไรคะ
คุณพี่มีบัญชีไทยไหมคะ
บัญชีไทยคือยังไง
อ่าบัญชีที่อยู่ในประเทศไทยอะค่ะ บัญชีเพื่อรับค่าตอบแทนนะคะ
โอ้มีแน่นอนสิคะ
ตอนนี้คุณพี่ อ๋อค่ะ อ่าคุณพี่เข้าแอปไลน์หรือยังคะ
แอปไลน์เข้าไปตรงไหนอะ
อ่าแอปไลน์สีเขียวๆอะค่ะ
แอปไลน์ ค่ะแล้วไงต่อคะ
อ่าคุณพี่เพิ่มเพื่อนผ่านไอดีไลน์เป็นใช่ไหมคะ
ไม่เป็นเลย
อ่าเดี๋ยวคุณพี่กดเข้าที่แอปไลน์แล้วกดที่หน้าหลักล่างซ้ายมือนะคะรูปบ้านรูปบ้านที่เขียนว่าหน้าหลักอะค่ะ
ไม่ให้ค้นหาให้ค้นหาคำว่าอะไรอ่ะ ให้ค้นหาอะไรอะไรอะไรยังไงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจะให้ ไอ ดี ไลน์ของฝ่ายบริการเราค่ะ
ค่ะ ไอ ดี ไลน์อะไรคะ
อ่าตัว V พิมพ์ อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะคะ ตัว C พิมพ์เล็กค่ะ
ตัว C แล้วก็อะไรคะ
ค่ะ C พิมพ์เล็กสองตัวนะคะ
อะไรนะ
C C ค่ะ ตัว C พิมพ์เล็กสองตัวค่ะ
พี ซี ใช่ไหม
ค่ะแล้วค่ะ แล้วก็ตัว O พิมพ์เล็กนะคะ
P C P แล้วก็ O F
อ่าไม่ใช่ค่ะ C C O ไม่มีตัว P นะคะ C C O ค่ะ
C P O ใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ตัว V นะคะ
C C P O
C C V C C O V หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะพอดีคันคอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ C C O V หนึ่งนะคะ ตัวภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะขอขอจะกดใหม่ C แล้วก็อะไรต่อ
ค่ะ C C O V หนึ่งค่ะ
C C V O หนึ่งถูกไหม
O O ก่อน V ค่ะ ตัว O ก่อนค่ะ
อ๋อ C C O V หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไงต่อครับ
เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ ภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่าไม่มีแอดนำหน้านะคะ คุณพี่กดค้นหา คุณพี่ลองกดค้นหาดูค่ะ
โลองกดค้นหาดูอ๋อ
ค่ะ ว่าจะเจอฝ่ายบริการของเราไหมคะ
ยังไม่ได้กดเลยค่ะแล้วแล้วขั้นตอนการทำงานทำยังไงอ่ะที่ขอภาพการขั้นตอนก่อน
อ่า ขั้นตอนการทำงานคุณพี่ต้องถามฝ่ายบริการนะคะ ฝ่ายบริการจะเป็นคนบอกขั้นตอนการทำงานและรายละเอียดให้กับคุณพี่
อ๋อก็คือเขาเขาจะมีวิดีโอบอกสอนใช่ไหมวิธีการการทำงานให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ทางแต่ทางเราจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับคุณพี่ก็ได้นะคะฝ่ายบริการคนนี้เขาจะมีหน้าที่ส่งคลิปวิดีโอที่ลงที่ลงสื่อโฆษณาไว้กับทางเรา
อืม
ส่งให้คุณพี่ดู ให้คุณพี่กดถูกใจคลิปวิดีโอและทำการแคปหน้าจอส่งให้กับฝ่ายบริการคนนี้เพื่อเข้ารับค่าตอบแทนนะคะมันจะเข้าใจไหมคะ
อ๋อแล้วแล้วจะได้เงิน แล้วจะได้แล้วจะได้เงินวันต่อวันไหมหรือว่าจ่ายเป็นยังไง
อ๋อใช่ค่ะได้วันต่อวันค่ะ แต่คุณพี่ต้องมีบัญชีที่อยู่ในไทยนะคะ
อืมที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องเป็นบัญชีที่อยู่ในไทยค่ะ
อืมอืมถ้าพี่มีข้อสงสัยนี่ติด
อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดคุณพี่ค้นหา
ถ้ามีข้อสงสัยโทรหาที่ไหน
อ่าอ่าหากมีข้อสงสัยให้ถามฝ่ายบริการได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะให้รหัสรับงานคุณพี่นะคะรหัสรับของคุณพี่จะเป็นห้าเจ็ดสองสองนะคะ
ค่ะค่ะให้ให้โทรกลับเบอร์นี้ใช่ไหมไอ้เบอร์ไอ้เบอร์ที่ลงท้ายไอ้เบอร์ที่ลงท้ายสองสองห้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหมให้พี่โทรกลับเบอร์นี้ใช่ไหมถ้าพี่มีปัญหาหรือสงสัยอ่ะ
อ่าถ้าเกิดคุณพี่ add ไปแล้ว อ่าถ้าหากคุณพี่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจ ให้คุณพี่ถามกับฝ่ายบริการได้เลยนะคะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ add ไลน์แล้วพี่คุยกับฝ่ายบริการนะในไลน์นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งค่ะ
ค่ะยังไงคะ
หากหากคุณพี่หากคุณพี่ add ไลน์หาฝ่ายบริการแล้วคุณพี่ทักไปว่าสนใจงานแล้วตามด้วยรหัสสี่ตัวนะคะ รหัสสี่ตัวของคุณพี่จะเป็นห้าเจ็ดสองสองนะคะจำได้ไหมคะ
โอ้ยสบายมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า อ่า TikTok ชอบโทรมา นี่คือ อ่าพวกสิบแปดมงกุฎนะ ก็ให้เตือนไว้ว่า ให้ทุกคนได้เห็นได้ดูว่า มันมาทุกรูปแบบนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ นี่ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาก็ จะได้ลง YouTube ด้วยกันกับช่างใหญ่นี่แหละ นะ เป็น กลหลอกลวงของชาวบ้านเขานะ จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทุกคนก็ระวังด้วยนะ ฝากเตือนภัยด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่างใหญ่เวทมหาชน สวัสดีครับ บ๊ายบาย